จะมาสร้างแล้ว มันของคนผู้บ้านคนเมืองเลยเนาะ
ครับ
เขาที่เข้ามา นี่
อ๋อครับครับ
มนุษย์ไหนจะมาสร้างได้เนาะของผู้บ้านผู้เมืองเข้ามานะนี่
อ๋อครับ ครับ อ๋อเขาก็เอาไม้ไปฝังไว้ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ไม่ฉันรับ
ครับ
โยนเอาน้ำมา
อ๋อเขารับโยนเอาน้ำแก
เดิมก็คนลงไปขึ้นได้ละ
ครับ
สักวา หรือไม่ถึง2 วาเนี่ย
สองวิ่งหนึ่งครับสองวิ่งหนึ่งครับ รถผมก็มีนะสายพานมีอะไรคอยเหมือนนั่นคอย ดึงขึ้นมาได้
คอยวางคนไม่ตกไม่อะไรไง
ครับ เอาเชือกมา
ครับก็อยู่นี่นั่นแหละ หายเอา
นั่นแหละ
สำลักโยนน้ำ
อ๋อ โยนน้ำขึ้นไม่ใช่นะ
ครับ
คนมันก็นำว่าแบบไฟฟ้าส่องไปใช่ไหม
ครับ
ไหลจะน้ำจะผอมั้งนะ
แม่หมอตัวหมออยู่ไหลลงไปนะใบไม้อะ
ถอดรองเท้าก็ได้
ฉันเห็นใบไม้อะ
มันจะหลุนใบไม้เพราะอะไรนี่แหละ
อืม ลง
ก็ไปเอาใส่ขานที่ว่าในรถผมก็มี
เอา
อ๋อมัน
มาวันเพ็ญ
ก็เป็นหลุมลึกเลยอะพี่เหมอ
หลุมลึกจริง
ลึกเอง ก็พาตโนด มาควักตั้งหลายวัน
ครับ
เอาพัดลมไปไฟเปิด เครื่องดึง
ดึงน้ำขึ้นมา
น้ำดึงขี้โคลนออกมา
อ๋อ
ดิน
น่ากลัว
ถ้ามีน้ำก็เพลงเดือนสามก็ เพลงเดือนสี
ครับผม
แบบเป็นหินเป็นอะไรฮะความดินออกมาก็ ไม่อยู่แล้วเหมือน
ไม่อยู่เลย
หลุมลูกรังที่เขาพูดเนี่ยเนาะ
ครับ
แน่นเลยไม่กลัวร่วงนะ
ก็ครูภัย ประกาศบอกว่า เจ้ารัชกาลที่4หรือที่5เนี่ย เคยมาเอาดินนะดินที่เนี่ย แล้ว มีรูแย่อยู่นะ ก็ยังเยอะเองเขาจะรู้นี่ มันไม่เคยจะรู้แล้วอ่ะ เราที่บ้านมีถึงจะไป เล่าไปได้นะ
เขาเอาน้ำไปทำอะไรครับ
ไปกินบางครั้งไปเข้าฝันคนป่วยให้มาเอาน้ำที่นี่นะ มาเอาวันเพ็ง ทุ่งเสลี่ยมอะมาเอาอะป่วยเนาะนอนที่เตียงอะไรเงี้ยบอกให้มาเอาน้ำบอกว่า บอก
อืม
ที่ไหนก็ไม่มีบอกว่ามีกะทิท่าดินแดงแบบนั้นน่ะ แล้ว
ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์
ครับ
เขาก่อนเขาหับน้ำทิพย์ไปอาบ
คนทุ่งหลวงแล้ว
คน สำพวงคนไหนไม่รู้ก็เอาไปขาย
สายปีบไม่ไหมเลยนะบอก
ครับ
คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายถามเอาไปจริงไหมจริงจังนะบอกว่า
แล้วก็ ร่อนขัดเลย
เอาไปขายบอกกันนะ
กิน
อ่าครับ
สายขัดเลยสาย
ขายไม่ได้หรอก
อ๋อครับ
ไม่ได้ไปได้หรอก
ปีบขัด
นานยังที่วัดทุ่งหลวง
ก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นแหละ
กินรักษาโรคใช่ไหมครับ
รักษาตัวเองหาย แล้วก็เอาดินนั่น
บางคนก็เอาไปหยอดตา
ตัวเป็นตุ่มมอ ไปทาแล้วก็หาย
ปง
ดินในถ้ำมันนะฮะ
ดินในถ้ำอ่ะเข้าไปไม่ได้หรอกนะคนถ้าก็คนไม่น่าจริงๆเข้าไปแล้วก็น้องแดงแทงได้คนบ้านโดนอ่ะน้องแดงแทงคอตลอดคอเลย
แมงแดง
ว่ามันแดงอ่ะ
เป็นยังไงอะ
มันแข็งเป็นเสี้ยนน่ะ
มันกะ มันแข็งเองก็ขันก็
เราเจ็บเป็นเสี้ยน
มากันจริงจังเลยก่อนนะ ยายก็ไปทำไหลอยู่นั่นแหละ
ครับ
ไหลก็อยู่ข้างนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ก็มาเอากันจริงจังเลยทุกวันทุกวันจากไหนไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ทำแต่บ้านเรานับถือเอามาอาบเอามาทาอะไรเนี่ยมัน หายโรคปวดเมื่อยอะไรเนี่ยเขาซักซิดน้ำนะ เขาว่าเรียกน้ำทิพย์บ่อน้ำทิพย์